แก้ปัญหาอย่างไรไม่ให้ท้อ อ่านเกมให้ออกว่า เมื่อใดใจคุณแห้งแล้งคิดท้อ ต้องแก้ไขที่อารมณ์ อย่าเพิ่งฝืนเดินหน้าแก้ปัญหา ตอนท้อจิตใจห่อเหี่ยวแห้งแล้ง คุณจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คู่ต่อสู้ของปัญหา พร้อมจะยกธงขาว หมอบราบยอมแพ้อยู่กับที่ ตอนเกิดสติจิตใจตื่นตัวขึ้น คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเริ่มสูสี มีกำลังวังชาทัดเทียมกับปัญหาบ้างแล้ว ตอนมีสมาธิ จิตใจชุ่มชื่นกระตือรือร้น คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีพลังอยู่เหนือปัญหา เอาชนะปัญหาได้อย่างง่ายดาย และงุนงงไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมชาวโลกเจอปัญหาแล้วต้องท้อกัน หากมองปัญหาเป็นคู่ต่อสู้ กดดันจิตให้คิดท้อ เค้นจิตให้คิดว่าชีวิตลำบาก หรือบีบจิตให้คิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะแก้ไข ไม่มีวันที่อะไรอะไรจะดีขึ้น คุณจะอ่านเกมออกว่าณขณะนั้นต้องแก้ไขกันที่อารมณ์หน่อยแล้ว อย่าเพิ่งไปฝืนเดินหน้าแก้ปัญหาด้วยอาการขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกรอดๆเลย ขอให้จำไว้ว่า เมื่อใดใจคุณแห้งแล้ง เมื่อใดใจไร้ความชุ่มชื่น เมื่อนั้นมโนภาพแห่งความหวังจะไม่เกิด เหมือนเห็นตัวเองเป็นลูกหนู ที่ไม่มีทางพร้อมจะต่อสู้กับราชสีห์นั่นแหละ คุณจะเกรงเนื้อเกรงตัว สู้ไปอย่างสังกตาย ไม่หายเหนื่อย ไม่อาจบอกตัวเองเต็มปากว่า เดี๋ยวจะชนะ เดี๋ยวจะหายเหนื่อยเสียทีแล้ว วิธีง่ายๆที่จะมีสติ คือหายใจยาวๆครั้งหนึ่ง ให้รู้สึกถึงความมีกายที่ยังใช้งานได้ดี วิธีง่ายๆที่จะมีสมาธิ คือปรับจิตที่กำลังเลื่อนลอยให้เข้าโฟกัส ถามตัวเองว่า จุดจบของปัญหาที่ต้องการอยู่ตรงไหน ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ความสำเร็จทั้งหลายไหลมาจากใจ ขอแค่ให้ใจเล็งจุดจบของปัญหา เห็นจุดจบของปัญหาเป็นเป้าหมายกระจ่างชัด การออกแรงขยับไม้ขยับมือง่ายๆจะเกิดขึ้นเอง อย่างเช่น จะให้งานเสร็จทันกำหนด แทนการเอาแต่มโนว่าไม่ไหวไม่ทันแน่ ซึ่งจะมีผลให้ร่างกายอ่อนเปลี้ยอยากงอมืองอเท้า เปลี่ยนเป็นนึกภาพออกชัดๆว่าต้องทัน และทันก่อนกำหนดด้วย ซึ่งจะมีผลให้มือไม้ขยับเริ่มก้าวแรกที่เล็กที่สุด คือเอากระดาษปากกามาขีดเขียน วางแผนซอยงานออกเป็นชิ้นๆ กำหนดไปเลยว่า ชิ้นหนึ่งน่าจะกี่ชั่วโมงหรือกี่วัน พอกายใจของคุณจะเคลื่อนไหว ทำงานประสานกันระหว่างหัวคิดกับมือไม้ ทำเรื่องเล็กที่สุดให้นาทีหนึ่งหนึ่งให้สำเร็จได้ทุกครั้ง ก็จะขจัดความฝืดฝืนท้อแท้หมดเรี่ยวหมดแรงได้ทุกครั้ง คล้ายกับทำสมาธิที่ไม่อิ่มไม่เบื่อไม่วอกแวกกับสิ่งรบกวนจิตใจ ไม่ติดเบ็ดเหยื่อล่อให้หลงออกนอกเป้า กระทั่งสนุกกับการทำจิตให้เกิดสมาธิซ้ำๆได้ทุกวัน